สวัสดีครับวันนี้เราจะมาขายของทุกอย่างกันใน Lazada กันนะครับ โดยผมจะพาไปทำ Affiliate ครับกับ Lazada Network ที่จะพากันไปทำในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า Ecomobi ขั้นตอนมีไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับผมเซียนเป็ดครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัส ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรเนี่ย ก็แอดไลน์มาบอกผมนะครับ หรือว่า inbox เข้ามาในแฟนเพจผมได้เหมือนกันนะครับวิดีโอที่แล้วนะครับผมได้พาไปทำ Affiliate นะครับกับ Shopee โดยแนะนำ Network ที่ชื่อว่า Access Trade นะครับ Access Trade เนี่ยก็ของคนไทยครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับขายของทุกอย่างใน Shopee เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนะครับก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับส่วนวิดีโอนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาดูของ Lazada กันนะครับซึ่ง Lazada เนี่ยนะครับสามารถทำโดยตรงกับ Lazada ได้เช่นกันนะครับแต่ว่านะครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนที่ผมเคยทำ Lazada เนี่ยนะครับสมัยที่ Rocket ที่เขาเป็นเจ้าของเก่าของ Lazada เนี่ยนะครับก็มันมีปัญหาเรื่อง Affiliate พอสมควรนะครับเพื่อนๆที่ทำ Affiliate กับ Lazada อยู่ตอนนี้แล้วก็ได้รับเงินนะครับครบถ้วนแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าตอนนี้เขาโอเคแล้วนะครับซึ่งนะครับก็กลับมาที่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ network ที่ชื่อว่า Ecomobi Ecomobi เนี่ยก็ข้อดีของเขาก็คือเราสามารถทำ Lazada นะครับได้เกือบทุกประเทศนะครับอย่างเช่นเวียดนามอินโดอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง Lazada เนี่ยเขาก็มีหลายประเทศใช่ไหมครับเราก็สามารถส่งโฆษณาเนี่ยไปให้คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยทำซื้อผ่าน Affiliate Link ของเราได้นะครับซึ่งมันสุดยอดนะครับ Affiliate เนี่ยข้อดีก็คือถ้าเราสามารถทำในภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับมันก็ทำได้ทั่วโลกนะครับก็คือไม่มีพรมแดนเลยนะครับลองคิดดูว่าถ้าเราทำ Affiliate ให้กับคนทั่วโลกนะครับโอกาสมันก็เปิดกว้างกว่าแต่แน่นอนครับเรื่องของการแข่งขันนะครับมันย่อมสูงกว่าถ้าเราทำในประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าคู่แข่งก็น้อยเพราะว่าคนเลือกรู้เรื่อง Affiliate เนี่ยนะครับยังไม่เยอะก็คือมีคนทำแค่ไม่กี่คนนะครับก็คือเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวที่เขามีความรู้เรื่องของ Traffic นะครับ SEO หรือว่า Paid Ad Network ต่างๆนะครับพวกนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำ Affiliate กับ Ecomobi กันเลยนะครับนี่ก็เป็นเว็บไซต์นะครับของ ecomobi.com นะครับอันนี้ก็สามารถสมัครนะครับ ใส่รายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยนะครับแต่วิดีโอนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จะมาสอนสมัครนะครับเพราะว่าสมัครเนี่ยมันง่ายเหลือเกินนะครับผมจะมาแนะนำเลยนะครับก็คือหลังจากที่เราเข้าไปนะครับสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นเมนูต่างๆนะครับทีนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับ Access Trade นะครับ Access Trade เนี่ยมันก็จะมีชื่อแบบแคมเปญใช่ไหมฮะว่าเราจะทำแคมเปญกับใครนะครับแต่ว่าของ Ecomobi เนี่ยให้เราดูทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า advertiser นะครับคือถ้าเราทำ affiliate เนี่ยนะครับคำว่า advertiser เนี่ยก็คือเจ้าของสินค้านะครับส่วนเราเนี่ยเป็น คนที่มาทำ Affiliate เนี่ยเขาจะเรียกว่า Publisher ก็คือเป็นผู้เผยแพร่นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะทำ Affiliate กับใครดีนะครับ มีหลายประเทศนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองพิมพ์คำว่า Lazada ดูนะครับ เนี่ย Lazada มี Lazada Indo นะครับ มี Lazada Thailand ฟิลิปปินส์ มาเล เวียดนาม สิงคโปร์นะครับ แล้วก็เขามีแบ่งด้วยนะครับว่าอันนี้สำหรับเว็บไซต์นะครับถ้าเป็นของแอปพลิเคชันเนี่ย ก็คือจะส่งเป็นลิงก์แอปนะครับเปิดในแอปอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือจะต้องใช้อันนี้นะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับลองดู Shopee นะครับ Shopee มีไหมShopee ก็มีเหมือนกันนะครับ Shopee เวียดนามนะครับ Shopee Indo Thailand นะครับ สิงคโปร์นะครับ มาเล นี่ฮะแยกเป็นแอปกับเว็บไซต์นะครับลองไปดู Shopee Thailand นะครับ ค่าคอมโห 12% เนี่ยนะครับ ให้เยอะกว่าของ Access Trade นะครับ Access Trade เนี่ยให้สูงสุดเมื่อกี้ผมดูเนี่ย 9% กว่าๆนะครับ เนี่ย Women Clothes นะครับ 12.8% นะครับ ก็เป็นเว็บของเว็บไซต์ Ecomobi เนี่ยเป็นของต่างประเทศนะครับ ก็มีเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านกัน เดี๋ยววิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าดู Lazada ก่อน ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปดูอย่างอื่นนะครับ เนี่ยมีแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ให้เราเลือกทำนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดู Lazada Thailand ก่อนนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ Lazada เนี่ยให้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์นะครับ ให้ค่าคอม 5% นะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ก็ใครไม่เก่งเนี่ยก็ลองเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วแต่ว่าตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันเองนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะครับ นี่ครับเขาก็จะบอกว่าคนที่มาคลิกผ่านลิงก์เรานะครับ นี่ก็จะต้องนะครับคลิกผ่าน tracking ID ของเรานะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของลูกค้านะครับ ลูกค้าจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็ได้รับสินค้าเรียบร้อยเนี่ย แล้วก็ไม่ขอคืนเงินด้วยนะครับเราถึงจะสำเร็จนะครับนี่ก็คือขั้นตอน loop ของมันนะครับคุกกี้นะครับคุกกี้ก็คือเวลาที่เขาคลิกเข้ามานะครับผ่านลิงก์ Affiliate ของเราเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ฝังอยู่ในเบราว์เซอร์นะครับของคนที่คลิกเนี่ยนะครับอยู่ในนี้30 วันนะครับ ถ้าเขาคลิกวันนี้ยังไม่ซื้อเนี่ยผ่านไปอีกไม่เกิน 30 วันเนี่ยเขากลับเข้ามาซื้อใหม่เนี่ยเราก็ยังเป็นคนที่ได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่นะครับนี่เขาเรียกว่าคุกกี้นะครับก็อันนี้นะครับเขาอนุญาตให้โฆษณาประเภทไหนบ้างนะครับ ก็เป็นคูปองนะครับคูปองได้นะครับทำเป็นเว็บไซต์แล้วก็รีวิวได้นะครับทำเป็นเว็บเปรียบเทียบก็ได้นะครับ เป็นเว็บ cashback ก็ได้นะครับโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook ได้นะครับ SEM เนี่ยนะครับก็คือเป็นการที่ลงโฆษณานะครับ ถ้าเป็น SEO เนี่ยมันเป็นการทำอันดับใน Google อันนี้ได้นะครับ แต่ SEM เนี่ยเป็นการที่ใช้ Google Ad นะครับ หรือว่าลงโฆษณาพวก Bing นะครับ Yahoo พวกนี้นะครับ แบรนด์นะครับ ก็คือใช้คำว่า Lazada เนี่ยไม่ได้นะครับ GDN นะครับ Google Display Network ได้ไหมได้นะครับ Display นะครับ ก็คือเอาไปลงแบนเนอร์อะไรพวกนี้ได้ Media Buy ได้นะครับ อีเมลได้ Pop Traffic ก็คือพวก PPV หรือว่า Push พวกนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ No นี่คือโดเมนที่เขาห้ามใช้นะครับ ดูแล้วนี่น่าจะเป็นพวกเรียกว่าเป็น network โฆษณานะครับ ที่ใช้พวกลิงก์เป็น tracking แบบนี้เขาห้ามแล้วนะครับนี่ครับ pop ad pop ad ก็คือแบบเราเปิดเว็บไซต์แล้วมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่เขาห้ามละ แล้วก็รายละเอียดจุกจิกนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ลองมาอ่านกันดูนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดสร้างลิงก์ได้เลยนะครับ วิธีสร้างลิงก์เนี่ยถ้าเราจะเข้าลิงก์หน้าตรงๆของ Lazada เนี่ยนะครับเราก็กดสร้างลิงก์ได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเอาสินค้าใดสินค้าหนึ่งนะครับที่เราสนใจเนี่ยหรือว่าเราไปซื้อมานะครับ แล้วเราชอบนะครับ เราอยากจะโปรโมทอันนี้เนี่ยเราก็ Copy นะครับเว็บไซต์ URL ของ Lazada ตรงนี้มาก่อนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยครับมันยาวเฟ้ยแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่ามันจะมีเนี่ย .html เนี่ยอยู่ท้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันคือ URL ที่แท้จริงของ Lazada นะครับของสินค้าตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเปิดเข้าไปในอันเดียวกันนะครับ สังเกตนะครับ .html นะครับ คือเราไม่ต้องเอาไอ้พวกนี้นะครับ พวกนี้มันไม่มีประโยชน์นะครับ ก็เอาแค่นี้พอนะครับ Copy แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับนี่ตรงลิงก์นี้นะครับ แล้วเราก็อาจจะใส่นะครับชื่อรุ่นนะครับ ใส่ตรง sub นะครับ sub เนี่ยมันเอามาเพื่ออะไรครับ เอามาเพื่อให้เรารู้ว่าเวลาที่มันมีรายได้เกิดขึ้นนะครับ เราจะได้รู้ว่าเนี่ย traffic source นะครับ เราใช้ Facebook หรือว่า Google หรือว่า IG นะครับ เราใช้ประเภทเนื้อหาแบบไหน อีเมล banner นะครับ ชื่อแคมเปญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่ารายได้เนี่ยมันเกิดจากที่ไหนนะครับเนี่ยอันนี้ผมก็ใส่สั้นๆไปก่อนครับ แล้วกดสร้างลิงก์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลอง Copy นะครับ แล้วลองเอาไปเปิดดูนะครับ ว่ามันเปิดแล้วมันไปที่ไอ้ตรงเครื่องนั้นหรือเปล่านะครับอ่ะ เปิดมา โอเค มันตรงนะครับ มันเป็น Xiaomi Diema เหมือนกันนะครับ ก็แสดงว่าลิงก์นี้ใช้ได้นะครับ โอเค แล้วสังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่านะครับ ลิงก์ต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ track การ spy อีกแล้วนะครับ ถ้าใครที่ดูการ spy ใน Shopee Affiliate เนี่ย ผมก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมา spy นะครับว่าคนเขาทำเว็บทำอะไรมาให้Lazada เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้นะครับ Lazada นะครับ พิมพ์ Lazada ใหม่ จะสังเกตว่ามันมีนี่นะครับ TH App นะครับเนี่ยมันเป็นแอป ลองไปดูรายละเอียดกันครับ อันนี้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดก็ 5% เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็คือต้องใช้ผ่านแอปเท่านั้นนะครับ อันนี้เผื่อใครที่ทำแอปพลิเคชันแล้วอยากจะให้มันโผล่ไปในลิงก์ Affiliate เนี่ยไปโผล่ในแอปของชาวบ้านเขานะครับ NC นะครับ NC ก็คือ New Customer คือลูกค้าใหม่เนี่ยได้ 2% นะครับ Return Customer นะครับ RC เนี่ยก็ได้ 0.8 ก็คือถ้าลูกค้าใหม่เนี่ยนะครับก็ได้สูงหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่านะครับโอ้ก็ค่าคอมเนี่ยต่ำเตี้ยเรียดินมากมากนั้นเลยนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็คล้ายๆกัน ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นเว็บไซต์นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอป ใครจะโปรโมทช่องทางไหนเนี่ยก็ลองดูนะครับ ซึ่งนะครับบางทีมันก็ยากเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องเว็บไซต์เนี่ยมันสามารถ detect ได้นะครับ ตรวจสอบได้ว่าคนเข้ามาในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเขาเข้ามาจากมือถือหรือว่าเข้ามาจากโน้ตบุ๊กนะครับ จะได้ส่งผ่านลิงก์ Affiliate เนี่ยไปให้ถูกที่นะครับ ซึ่งตรงเทคนิคตรงนี้มันก็ยากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ก็พูดอธิบายให้ฟังกันก่อน โอเค เดี๋ยวกลับมาต่อที่ตัวลิงก์นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา spy อีกเหมือนเดิมนะครับว่าผมอยากจะรู้จังเลยว่าใครส่ง Affiliate นะครับ Traffic เนี่ยมาให้ลิงก์ Affiliate ของ Lazada บ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า tracking ของตัว Ecomobi นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปดูตรง backlink นะครับ เหมือนกับตัว Shopee ที่ผมให้ดูคราวก่อนเลยนะครับ คล้ายๆกัน ก็คือวิเคราะห์นะครับว่าคนเข้ามาจากไหนนะครับ แล้วเขาเข้ามาจากคอนเทนต์ประมาณไหน เราจะได้เอาไปทดลองนะครับทำเว็บนะครับ เนื้อหาแบบเดียวกับเขานะฮะ เนื่องจากว่า Ecomobi เนี่ยมันเป็นเว็บที่ทำ Affiliate เนี่ยนะครับ ก็คือเวียดนาม อินโดนะครับ เราก็จะมีเว็บไซต์แบบนี้นะครับ เยอะเลยนะครับ แต่ที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยก็คือ Lazada นะครับผมก็พิมพ์ lazada.co.th นะครับ ผลการค้นหาเนี่ยมันก็จะให้เราดูเฉพาะไอตัวที่ track นะครับ track แล้วไป lazada.co.th นะครับ ทีนี้เราก็มาดูเลยนะครับว่าโอเคเขาทำเว็บแบบไหนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเว็บที่แจกโค้ดนะครับลองไปดูเว็บนี้กันดูนะครับนี่เว็บหน้าตามันก็ประมาณนี้ครับ ก็คือแจกคูปองนั่นเองนะครับ นี่ใครสนใจก็ลองทำดูนะครับ ก็คือแจกคูปองแล้วก็ให้เขาคลิกแล้วก็จะได้ผ่านลิงก์ Affiliate ของเรานะครับ อันนี้ก็เว็บไซต์พิมพ์ดูนะครับ พิมพ์ดูนี่เขาติดนะฮะ ติด Affiliate ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเว็บบล็อกนะครับ เว็บบล็อกที่รีวิวนะครับ รีวิวว่าโอเคนี่ประมาณนี้นะครับสนใจไหมนะเช็คราคาเลยนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยก็จะกลายเป็นตัว Affiliate นะครับ ดูจากหน้าตาแล้วนี่เป็นเว็บที่เป็นสคริปต์นะครับ คือ gen link มานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเว็บ Rotibit นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น Affiliate อีกเช่นกันนะครับ เนี่ยเราก็ดูตัวอย่างนะครับว่าเขาทำประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เรา spy ได้หมดเลยนะครับ แต่เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นของ Ahrefs เนี่ยราคารายเดือนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปซื้อเลยนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆนะครับว่าลักษณะการทำ Affiliate เนี่ยมันประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเราสนใจเนี่ยนะครับเราก็สามารถทำวิดีโอรีวิวนะครับใน YouTube นะครับหรือว่าลงเพจลง Facebook Profile ส่วนตัวนะครับ แล้วก็รีวิวสินค้านะครับใน Lazada ที่เราซื้อมา แล้วก็แนบลิงก์ Affiliate แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ การทำ Affiliate กับ Lazada เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการทำ Affiliate นะครับกับ Lazada ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ว่าสนใจอยากจะทำ Lazada Affiliate กันไหมนะครับ พิเศษนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีคอร์สนะครับ สอนทำ Affiliate แล้วนะครับ ราคา 590 บาท จะสอนเรื่องของกลยุทธ์นะครับ จะเป็นแนะนำนะครับแนวทางในการทำ Affiliate ให้มันยั่งยืน เนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับ ก็ใครที่จะเรียนเนี่ยก็เตรียมใจไว้หน่อยว่าผมไม่ได้มาสอนการสมัครนะครับ สมัคร Account อีเมลอะไรพวกนี้นะผมไม่สอนนะครับ ก็จะสอนเรื่องกลยุทธ์เลยว่าจะทำให้มันยั่งยืนเนี่ยเราจะต้องมีองค์ประกอบไงบ้าง ก็คือเป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ที่ทำ Affiliate ของผมอยู่นะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็ไปดูโบนัส แล้วก็คลิกสมัครใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็วิดีโอนี้การทำ Lazada Affiliate เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ